เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black โตวันนี้ก็อยู่กับเกม ไคจูหมายเลข8นะทุกคน ก็แน่นอนว่าเกมนี้เพิ่งจะเปิดให้เราได้ทำการเล่นเมื่อ วันที่ 31 เนาะ ก็ทีแรกตั้งใจว่าจะมาไลฟ์ซะหน่อย แต่ปรากฏว่าคือโปรแกรมจำลองไม่สามารถเล่นผ่าน ไม่สามารถเล่นเกมนี้ผ่านโปรแกรมจำลองได้เนาะ ก็เลยเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเลย แต่ผมก็ได้ไปเล่นใน iPad นะ จริงๆว่าจะเอา iPad stream แล้วแต่ปรากฏว่าตอนฉายจอขึ้น ไปในโปรแกรมของ Steam อะปรากฏว่าจอมันกระพริบรัวๆๆเลย แล้วพยายามหาแอปอื่นมาใช้แทนนะ แต่สุดท้ายก็หาไม่ได้สักที ก็เลยแบบไม่เป็นไร ช่างมันแล้วกันเนาะ อ่ะก็เดี๋ยวรีวิว ID กันหน่อยแล้วกันID ผมก็เล่นมาได้1วันแล้วเนาะ ก็เรียกได้ว่า บอกเลยว่าผมเป็นผู้เล่นสายฟรีนะ ที่ รู้สึกว่าตัวละครผมมีค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยเนี่ย <laughs> เรียกได้ว่าตอนนี้ตัวสีทองมีเกือบทุกตัวที่เป็นตัวละครที่อยู่ในเกมนะ ขาดเพียงแค่ตู้ raid กับตัว เอาง่ายคือตัว meta น่ะ คือ ID ผมจะไม่มีเว้ย คือไม่รู้มันเป็นโรคอะไรสักอย่าง <laughs> คือผมมักจะเกลือกับ ทางตัวนี้ ทางตัวที่แบบว่ามันเก่งๆ แต่ไม่เป็นไร มันไม่ได้มีปัญหาในการเล่นอยู่ละ ไม่ว่าจะเป็นตัวเก่งหรือไม่เก่ง เราก็สามารถจบทุกคอนเทนต์ได้นะ ก็ทีมที่ผมปั้นก็จะประมาณนี้นะเลยนะทุกคน อันนี้ก็จะมีผมปั้นตัวทองทั้งหมด 6 ตัวเลย ก็จะเป็นตัวนี้ ลิน แล้วก็ คิโครุ แล้วก็อิซาโอะรวมไปถึงไคจูหมายเลข8ก็ปั้นด้วยนะ แล้วก็มินะ เพื่อนสมัยเด็กของเรา แล้วก็โชชิโร่ รวมไปถึงผมเองก็ปั้นคาฟก้าที่เป็นเวอร์ชันร่างธรรมดาด้วยนะ เพราะว่าคาฟก้าเวอร์ชันร่างธรรมดาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา ทำ quest มือใหม่จนเสร็จอะเราจะได้ปลดจนตันมาทันทีเลยนะ เนี่ย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เก่งมากๆเลย อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ ตัวที่ขาดไปไม่ได้เลยสำหรับตัวละครสาย support สาย heal เนาะกับอากาลีนะ ตัวเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างดีนะ เพราะว่า สามารถ heal ได้เนาะ แล้วก็อาวุธเนี่ยอาวุธเรียกได้ว่าอาวุธผมมีทุกอย่างที่อยู่ในเกมณปัจจุบันตอนนี้ละ คืออาวุธเนี่ยผมมีสีทองของทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็น Gatling ถุงมือ ดาบคู่ ขวาน sniper ปืนธรรมดา ดาบใหญ่ดาบใหญ่มีหลายเล่มเลย แล้วก็ เห็นอย่างเงี้ยผมไม่ได้มีแค่อย่างละอันนะ คือบางอันอ่ะ อันเนี้ยอย่างเช่นGatling อันนี้ Gatling อันนี้ก็คือขัดหนึ่งไปละGatling อันนี้คือขัดหนึ่งเนาะ แล้วก็ ขวานในที่นี้ก็คือขัด2ไปละ ขวานขัด2เนาะแล้วก็ถุงมือ ถุงมือก็ขัด2เหมือนกัน แล้วก็ sniper เนาะ sniper เนี่ย sniper นี้ได้มาอันเดียวอยู่แสดงว่าค่อนข้างเกลือ ยังไม่ได้มากไปกว่านี้เนาะส่วนดาบคู่ก็ขัด2นั่นเองนะ แล้วก็จำนวนดาวตัวละครเนาะก็คือผมปลดดาวตัวละครอยู่ก็คือเป็นตัวนี้เลยอิซาโอเนาะผมปลดเอาไว้เพียง1ดาวเท่านั้นเนาะแล้วก็ไคจูหมายเลข8ก็ปลดเอาไว้1ดาวแล้วก็มีนะก็ปลดไว้1ดาวเช่นกันแม่งออกจากตัวพวกเนี้ยไอตัวที่แบบว่ามันเก่งๆก็คือแบบไม่ออกสักที <laughs> ระบบต่อมาก็จะเป็นอันนี้นะทุกคนระบบกาชาเนาะแน่นอนนะว่าผม สุ่มแบบบ้าคลั่งมากเลยสำหรับตู้ตัวละครอย่างเรโน่นะ ก็อยากจะได้มาแบกไอดีเหมือนกันแต่ถามว่ามีแล้วสามารถเล่นได้ยาวๆไหมก็เล่นได้นะตัวนี้ก็ถือว่าหลายๆคนให้คะแนนว่าค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยสามารถ feed monster ได้ด้วยเนาะ ผมเองก็พยายามจะสุ่มให้ได้อยู่ตอนนี้ก็สุ่มไปประมาณ95 roll ละแม่งเกือบจะ100 roll ละยังไม่ได้เลย ส่วนอันนี้เป็นตู้เติมเงินเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายเปย์หน่อยก็สามารถจัดกันไปได้เลยสำหรับตู้นี้นะ ต่อมาจะเป็นตู้ตัวละครถาวรเนาะก็คือตู้ตัวละครถาวรผมสุ่มไปทั้งหมด110 ครั้งเลยนั่นเองนะ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็คือแบบ ขาดอยู่ตัวเดียวก็คือขาดเกนนะ ขาดแค่เกนตัวเดียวที่เหลือนี่แบบว่ามีครบหมดทุกตัวละ แม่งออกยากออกเย็นจริงๆแล้วก็คือประเด็นคือเกนแม่งเป็นตัว meta ด้วยเวยคือแม่งยังไม่ออกตัวไหนเป็น meta คือ ID ผมไม่เน้นออกเน้นหลบ ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่านะ เนื้อเรื่องในส่วนเนื้อเรื่องนะก็คือผมสามารถเล่นจบหมดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคือแม้ว่าเราจะเป็นผู้เล่นสายฟรีแต่เราก็สามารถเล่นจบเนื้อเรื่องทุกอย่างได้เนาะรวมไปถึง มัน main story นะก็ main story นี่รู้สึกว่าจะเป็นเนื้อเรื่องของในเกมแล้วมั้งนะเพราะว่าผมไม่รู้จักเนื้อเรื่องของในส่วนตัวนี้เลยมาก่อน หรือว่ามันเป็นเนื้อเรื่องของภาค2เองอันนี้ผมเองก็ยังไม่แน่ใจเนาะใครที่มีความรู้ก็สามารถพิมพ์บอกกันเอาไว้ได้นะ ส่วนต่อมาอันนี้อาจจะเป็นเนื้อเรื่องของซีซั่นที่1เนาะคือมันจะไปจบที่อันนี้พอดีเป็นฉากที่คาฟก้า ทุกคนรู้แล้วว่าไคจูหมายเลข8นะก็คือคาฟก้าเนาะก็เลยแบบว่าถูกจับออกมา ก็มันเนื้อหาก็จะจบประมาณนี้ก็แล้วกันนะใครที่แบบดูอนิเมะอยู่แล้วก็น่าจะพอจะเข้าใจที่ผมพูดนะ แล้วก็อันต่อมาจะเป็น character เนาะ character ในที่นี้ก็คือเราจะทำการแบบเหมือนกับคล้ายๆกับ คุยพูดคุยแล้วก็แบบเราจะได้พงเพชรมาเอามาสุ่มกาชาอะไรในที่นี้นะ คร่าวๆประมาณนี้เนาะส่วนแน่นอนนะว่า quest รายวันก็มีนะก็เก็บทั้งหมด500แต้มเนาะจะได้เพชรรวมกันประมาณ50แต้มนะ50เพชร50เพชรไม่ใช่50แต้ม ได้เพชรรวมกันประมาณ50เพชรเนาะแล้วก็มีระบบที่เป็น Battle Pass ด้วยถ้าเกิดว่าใครที่อยาก ได้อาวุธอุปกรณ์ของใครสักคนที่แบบว่าอยากจะมาขัดเพิ่มก็สามารถจัดกันไปได้เลยเนาะสำหรับแพ็ก Battle Pass นะ ต่อมาก็จะเป็น Message นะก็คือเป็นระบบเหมือนบวกกับบัวไคเนาะที่แบบว่าเราจะมาคุยกับสมาชิกเพื่อนร่วมหน่วย เพื่อที่เราจะได้รับเพชรมานะก็ผมเองก็ทำเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วรวมไปถึงมันจะมีเป็นแบบ quest เหมือน quest เสริมเข้ามาที่แบบว่าบางอันมันจะให้ quest ประมาณ500เพชรอะไรพวกนี้ หรือจะเรียกว่ามันเป็น quest ของหน่วยก็ว่าได้นะในส่วนตรงนี้เนาะ ต่อมาระบบในการเล่นนะระบบในการเล่นเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูสักโหมดหนึ่งก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเลือกเล่นให้เป็นโหมดอันนี้ก็แล้วกันเนาะตอนนี้พอดีว่าผมกำลังทำทีมอยู่ ทีนี้ผมใช้ก็ประมาณนี้เลยเป็นแกลลิ่งขวานใหญ่แล้วก็เป็นตัวใส่โล่แล้วก็เป็น KAIJU หมายเลข8เนาะ เราไปลุยกันเลย การเล่นก็จะเป็นแนว turn-based ทั่วไปเนาะสามารถ auto กันได้เลย มาถึงเราเองก็กางโล่ไปก่อนเลยใส่โล่มา140จากนั้นเราก็ฟาดไปเนี่ย แล้วก็ซัด พยายามให้มันติดคีย์บ่อยๆพอเราตีโล่จนแตกทางตัวละครมันจะทำการไล่โจมตีทันทีเลยนะหรือ follow attack นั่นเอง คือเห็นปะสังเกตว่ามันจะมีโล่ทุกครั้งที่เราตีตัวละครหนึ่งตัวน่ะโล่มันจะหายไปใช่ปะนั่นแหละถ้าเกิดว่าโล่นั้นน่ะมันหมดก็คือตัวละครของเราจะวิ่งไปไล่โจมตีด้วยทันทีหนึ่งครั้ง ประมาณนี้ ถือว่าไม่ได้มีอะไรเข้าใจยากเนาะ แล้วก็ซัดเลย แล้วก็ลืมบอกไปว่าทางตัวเกมมันตอนแรกๆมันจะมีแจกตัวละคร5ดาว1ตัวด้วยนะ แต่ผมก็เลือกมาเรียบร้อยแล้วละ จริงๆก็เลือกใครไปไม่ได้เลือก KAIJU หมายเลข8เนี่ยแหละ <laughs> เลือกมาช่วงแรกๆเนาะเพราะเห็นว่า KAIJU หมายเลข8มันสามารถต่อย9999ได้แม่งเวอร์จัด แล้วก็สัตว์แกลลิงไปตัวแกลลิงนี่ผมชอบมากเลยนะคือรู้สึกว่ามันยิงสะใจดี คือมันยิงหมูรัวๆโอเคติดคีย์แล้วว่ะ เนี่ยซัดปุ๊บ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  ถึงมันอาจจะไม่ได้แรงอะไรมากนะแต่ผมค่อนข้างชอบนะผมว่ามันสะใจดีเนี่ยนะ แล้วเนี่ยถ้ายิงเป็นตัวเสียงเหลืองแสดงว่ามันติดคีย์นะ นี่ยิงไป 5,000 เลยว่ะ <laughs> โคตรแรง เราซัดปั๊มอุ้ยคีย์ละอู้ 7,000
次はより完璧に。
เป็นอันจบเรียบร้อยเนาะ สไตล์การเล่นก็ประมาณนี้เลยไม่ได้เล่นยากอะไรมากเนาะก็แค่เปิด auto ไปแบบชิวๆ ต่อมานะต่อมาจะเป็นระบบร้านค้าก็แล้วกัน ร้านค้าเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเป็นสายเปย์หนักๆหน่อยก็สามารถจัดกลับไปได้เลยเนาะในแพ็คในส่วนตัวนี้เนาะก็แน่นอนนะว่าแพ็คที่คุ้มที่สุดก็จะเป็นแพ็คอันนี้เลยแพ็ครายเดือนนะก็เรียกได้ว่าเป็นแพ็คที่คุ้มที่สุดละถ้าเกิดว่าใครอยากได้ตัว heal ก็สามารถจัดเป็นแพ็คนี้ไปได้เลยเนาะ แพ็คตัวนี้จะเป็นตัว heal ที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยเนาะ ต่อมาก็จะเป็นแพ็คเติมเงินละ ใครอยากได้พวกสติกเกอร์ไม่ใช่สติกเกอร์เดี๋ยวมันเป็นแพ็คเพชรนี่หว่าลืมไป อันนี้ก็จะเป็นตู้อันนี้ ตู้ rate up เนาะก็ถ้าเกิดว่าใครที่เป็น คนที่เกลือมากๆก็สามารถเอามาแลกในส่วนตัวนี้ได้เนาะเช่นผม <laughs> อาจไม่รู้จะมีถึงหรือเปล่าเนาะส่วนตู้ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตู้ถาวรเนาะก็ใครที่มีแต้มเกลือเยอะๆก็เก็บมาแลกตัวละครที่เราอยากจะได้หรือว่าเป็นตัวละครที่เราอยากจะปลดดาวเพิ่มได้เนาะก็แน่นอนว่าผมอาจจะเก็บเอาไว้แลกเกณฑ์นี่แหละ ต่อมาจะเป็นตู้ถาวรนะไม่ใช่ตู้ถาวรต้องเรียกว่าเป็นตู้รายเดือนนะถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้มาแลกในส่วนตรงนี้นะก็เราจะมีตั๋วกาชาประมาณ10ตัวนะให้เราแลกอย่างแน่นอนเนาะก็จะใช้กันประมาณ300แต้มแลกได้ประมาณ10ใบแล้วก็ตู้ตั๋วที่แลกในส่วนตรงนี้ได้ก็คือเราสามารถแลกเป็นตั๋ว limited กับตัวตู้ถาวรได้เนาะ แลกได้ทั้งสองอย่างเลย ซึ่งค่อนข้างดีแต่แล้วก็ในส่วนตรงนี้นี่คิดว่าน่าจะต้องสุ่มให้ได้อาวุธที่แบบว่า ซ้ำก่อนละมั้งนะหรือไม่ก็เอาอาวุธไปย่อยนะละมั้ง มันถึงจะนี้ มันถึงจะได้ไอ้คริสตัลสีม่วงนี้มาเพื่อเอามาแลกอาวุธอุปกรณ์สีทองเนาะ ต่อมาจะเป็นร้านค้าเครดิตแล้วก็เป็นร้านค้าพวกอุปกรณ์อะไรในที่นี้นะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษละ ต่อมาพูดแล้วมาเจาะลึกเรื่องตัวละครกันตัวละครเนี่ย มันจะมีตัวละครแบบ2ประเภทเนาะก็คือไคจูหมายเลข8ไคจูหมายเลข8ก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องไปอัพอะไรนอกจากเลเวลเนาะว่าเอาไคจูหมายเลข8ไม่มีอาวุธประจำตัว ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอาวุธประจำตัวมีเพียงแค่เลเวลแต่ว่าเรื่อง skill อะไรในที่นี้จะเป็นที่จะต้องอัพเหมือนเดิมเนาะสำหรับตัวละครอย่างไคจูหมายเลข8แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวธรรมดา เริ่มจากเป็นฮินะแล้วกัน ตัวธรรมดาในที่นี้เราสามารถเลือกที่จะใส่อุปกรณ์ได้ด้วยในส่วนตัวนี้การใส่ในอุปกรณ์ในส่วนตรงนี้ก็คือแบบเราจะต้องใช้ดวงด้วยนะไม่ใช่ว่าเราจะ หาเซตมาใส่เนาะก็คือเราจะต้องกดไปในส่วนตัวนี้นะมันก็จะมีแบบเป็นแคปซูลขึ้นมาว่าเฮ้ยเรา จะทำเซตอะไรอย่างเช่นเซตนี้ก็จะเป็นเซตที่บวก ATK กับบวก crit rate เนาะซึ่งเป็นเซตที่ค่อนข้างดีรวมไปถึงบวก damage เกี่ยวกับ ultimate ด้วยซึ่งเป็นของดีมากๆเลยในส่วนตรงนี้นะ แต่บางเซตก็อาจจะเป็นนี่อาจจะเป็นเซต speed เนาะก็จะเป็นเซต speed ที่แบบว่าเมื่อเราทำการ action เนาะก็คือ เมื่อเราใช้ skill เราจะเพิ่ม ATK ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งทีมก็จะเหมาะกับเป็นใส่พวกตัวละคร support อะไรในที่นี้เนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็น damage จาก token เนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยเซต HP ก็เมื่อเราทำการใช้ Ultimate แล้วก็จะแบบเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการ heal ให้กับเราเพื่อนร่วมทีมด้วยอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ยังมีเซตที่เป็น ATK เพิ่มเติมอีกก็จะมีหลายเซตมากๆเลย มีประมาณกี่เซตนะ1 2 3 4 5 6 7มีประมาณ 6-7 เซตนี่แหละไม่น่าจะเกินนี้ใช่ปะ1 2 3 4 5อ๋อ6 6 6 6เซตเนาะประมาณนี้ ก็ของที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นของสีทองเนาะแต่ก็ การใช้ในที่นี้ก็คือมันจะสุ่มเป็นสีม่วงกับสีทองเนาะแล้วก็ต้องมาลุ้นออฟกันอีกทีหนึ่งว่าจะเกลือไม่เกลือไม่ใช่ว่ามันสุ่มแล้วมันจะล็อกออฟดีๆให้เรานะ <laughs> อันนั้นเนี่ยเพ้อฝันไปหน่อยเนาะ แล้วก็แน่นอนนะว่าระบบต่อมาจะเป็นระบบอาวุธเนาะก็อย่าลืมมาอัพอาวุธกันด้วยเพื่อทำให้ตัวละครของเรานะยิง monster ค่อนข้างที่จะแรงโดยอาวุธแต่ละชิ้นก็จะมีเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันไปนะ รวมไปถึงยิ่งเราขัดอาวุธเยอะยิ่งเท่าไหร่ damage มันก็จะให้เปอร์เซ็นต์มากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องการปลดดาวด้วยการปลดดาวก็จะช่วยทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นเนาะโดยที่ตัวละครถ้าเกิดว่าปลดดาวนี่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำก็ปลดประมาณดาว2พอละถ้าว่าดาว3นี่มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าปลดดาว3ได้ก็แนะนำให้ไปดาว4ไปเลยพอดาว4ดาว4แล้วก็ดาว6ตัวละครมันจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นมากๆเลยนะ แล้วก็แน่นอนนะว่าเกมเนี้ยถ้าถามว่าเราเล่นโหมดเรื่องจบเรียบร้อยแล้วมันยังมีโหมดอะไรให้เราได้ทำการเล่นต่อก็เรียกได้ว่ามันจะมีโหมดในส่วนตัวนี้เลย ก็โหมดในส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือนกับโหมดที่เรา ปล่อยบอทอะไรในที่เนี้ยนะ มันก็จะได้แบบเงินมาเนาะอย่างเช่นตอนนี้ผมเองก็มีอยู่ประมาณ19ล้านแล้ว เงินใน19ล้านในส่วนตรงนี้เราก็เอามาทำการอัพหน่วยของเราในส่วนตรงนี้เนาะก็จะแบบว่าเป็นหน่วยบุกทะลวงแต่ในที่นี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งเล่นอะไรก็ได้เนาะ อย่างเช่นในตัวตรงนี้ผมเองก็อัพเอาไว้อย่างละ10เรียบร้อยแล้วผมอัพเพิ่มสักหน่อยแล้วกันนะอัพเป็น sub attacker ขึ้นเวล50อันนี้ก็ขึ้นเวล50ไปอันนี้ก็ขึ้นเวล50ต่อมาก็อันนี้ขึ้นเวล50ไป มันก็จะใช้เงินเนาะแต่ก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไรมากเพราะว่าเราก็ฟาร์มเงินได้เรื่อยๆแล้วก็ในหมดในส่วนตัวนี้ก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องมาเล่นก็ได้เนาะ อย่างเช่นเราอัพอะไรเรียบร้อยแล้วทุกอย่างก็คือแบบปล่อยเราก็ปล่อยมันวิ่งอัตโนมัติไป ก็คือวันวันหนึ่งเราก็สามารถมารับพลังงานในส่วนตรงนี้ได้เนาะก็คือยิ่งปล่อยเอาไว้เยอะ เต็ม 100% เราก็จะได้รับพลังงานมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปแบบ แรงต่อไปก็คือจะต้องรอเวลาในส่วนตรงนี้เนาะก็ใช้เวลาอีกประมาณเท่าไหร่เนี่ย เกือบ7ชั่วโมงเนาะก็คือเราจะไปแรง3ได้เนาะ หรือก็คือการไต่ด่านไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ผมเองก็ไปได้ประมาณ100กิโลแล้วเนาะ แล้วก็ วิธีการฟาร์มพลังงานในส่วนตรงนี้ก็อย่าลืมนะนี่เราสามารถกดพลังงานรายวันได้ก็คือมันจะใช้ตั้งแต่ 20 20 30 30 แล้วก็น่าจะ 50 มั้งในตอนท้าย ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายรีบหน่อยก็สามารถกดเพชรจากตรงนี้ได้เลยเนาะอย่างเช่นในส่วนตรงนี้ก็คือใช้ประมาณ 30 เพชรเนาะก็จะได้พลังงานมาประมาณ 50 เลยนั่นเอง ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะตอนนี้เราไประยะไปเพิ่มได้เนาะก็จะเปิดระบบขึ้นมาจะเป็น Combat Support เนาะก็ ในเมื่อระบบเปิดขึ้นมาแล้วเราก็ทำการอัพไปได้เลยเนาะ เราก็อัพขึ้นเวล 50 ไปเลย ก็สังเกตว่ามันจะมีระยะเวลาในส่วนตรงนี้บอกอยู่นะอย่างเช่นตอนนี้มัน 100K เนาะ ก็คือยิ่งเราไปได้ไกลเราจะต้องอัพในส่วนตรงนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มันจะตันอยู่ประมาณ 500K เนาะแล้วเราก็จะได้เป็นพวก skill ในส่วนตรงนี้มาอย่างนี้ก็จะเป็นแบบมีทรง missile เนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบ buff เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเพื่อนร่วมทีมของเรา ประมาณนี้ทั้งหมดนี้ไม่จำเป็นต้องไปจริงจังอะไรมากนะก็คือแบบนานๆทีก็แวะเข้ามารอบหนึ่งเพื่อกดเอาพลังงานก็เพียงพอละ ไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสอะไรมากแล้วก็ได้เนาะส่วนในที่นี้ก็คือจะเป็นแบบอัพเลเวลของทหารของเรานะ ก็อัพไปได้เลยมันก็จะใช้เงินหนักหน่อย แต่มันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะเพราะว่าการอัพแต่ละครั้งนี่มันไม่ได้อัพใช้อะไรเยอะเลย แล้วผมอัพหัวเหลืองหนักๆเลยก็แล้วกัน ขึ้นเวล100เลยกดค้างได้นะกดค้างได้เห็นไหม ขึ้นเวล100ไปเลย damage เราแบบเบิ่มๆเบิ่มๆเรียบร้อยตอนนี้หมดละขึ้นไปเวล130 <laughs> คือเป็นเรียกได้ว่าตีแรงมากๆเลยตอนนี้ แล้วก็สังเกตว่าก็คือตอนที่เราตีมอนนะมันก็จะให้เงินมาเรื่อยๆเนาะ ก็นั่นแหละ คร่าวๆสำหรับบทนี้ก็ประมาณนี้เนาะเวลากลับ แล้วเราก็ปล่อยมันบอทไป แล้วก็มันจะมีระยะเวลาให้เราสังเกตด้วยเนาะอย่างเช่นตอนนี้ก็ประมาณ 13% ละถ้าเกิดว่า 100% เราก็ค่อยมากดรับเนาะก็จะได้เป็นพวกพลังงานอะไรในที่นี้ แล้วก็ต่อมาเป็นโหมด End Game หลังจากที่เราเล่นไปเสร็จจนหมดเรียบร้อยแล้วเนาะก็อย่าลืมมาเล่นในโหมดในส่วนตัวนี้ด้วยถ้าเกิดว่าใครได้คุ้นเคยกับเกม Honkai Star Rail ดีก็คือมันจะเป็นโหมด ที่เหมือนกับ MOC นั่นเองก็คือเรามาเล่นเก็บดาวในที่นี้เนาะตอนนี้ผมเองก็ทำการไต่ไปได้ค่อนข้างที่จะไกลมากๆแล้ว ตอนนี้ก็คือไต่ไปติดอยู่ชั้นที่ 10 นั่นเองเนาะโดยที่ชั้นทั้งหมดนี้จะมีประมาณ 15 ชั้นนั่นเอง ก็โดยชั้นที่ 10 ขึ้นไปก็คือเราจะต้องอัพตัวละครให้เป็นเวล 65 นั่นเองนะหรือสูงกว่าถ้าเกิดว่าเราเอาเวลน้อยๆไปสู้อะผมลองเรียบร้อยแล้วคือเอา 60 ไปสู้กับ 65 คือแม่งแตกต่างมาก ถ้าเกิดว่าอยากจะสู้อะผมแนะนำให้ทำเวลเกินมอนดีกว่าไม่งั้นนี่สู้ไม่ได้แน่นอนเนาะ แล้วก็ลืมบอกไปนะลืมบอกไปก็คือต้องทำไว้2ทีมนะอย่างเช่นผมเองก็ทำไว้2ทีมแล้ว เราก็ต้องพยายามโยกย้ายทรัพยากรของ ID อะย้ายไปย้ายมาย้ายไปย้ายมาอย่าเพิ่งไปอัดตัวเดียวขึ้น 70 นะ คือแม่งไม่คุ้มแน่นอน เพราะว่ามันเอามาเล่นในโหมดในส่วนตัวนี้ยาก แนะนำให้เอาไว้ประมาณ 60 ก่อน อย่างน้อยๆ60 ก็คือเราสามารถมาถึงที่ stage ที่ 60 ได้เลย แล้วก็ต่อไปเราก็ค่อยทยอยไปอัพตัวละครขึ้นเวล 70 ก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าใครที่ทำไปแล้วก็อ่ะไม่เป็นอะไร ก็คือมันก็แค่จะปั้นตัวช้าหน่อยเนาะสำหรับคนที่อัดขึ้น 70 ไปแล้ว เพราะว่าการที่จะขึ้น 70 ได้เนี่ยมันใช้ทรัพยากรเยอะอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าผมเองก็ยังทำขึ้นไม่ได้เลย <laughs> ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับเกมไคจูหมายเลข8นะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นง่ายมากๆเลย รวมไปถึงเกมในที่นี้คือรู้สึกว่าเกมมันตันค่อนข้างเร็ว ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆหลายๆคนนี่จะเบื่อกันไวหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเกมเนี้ยมันตันเร็วมากเลย ผู้เล่นบางคนก็แบบโอ้อะไรวะแม่งเล่นแป๊บๆแม่งเวลตันซะละแต่ผมเดานะว่าเกมนี้น่าจะมีอัปเดตในเรื่องมาเรื่อยๆเนาะ แล้วก็เกมนี้ทีแรกนี่มีกำหนดการที่จะเปิดในเวอร์ชัน Steam ด้วยนะ แต่ก็แน่นอนนะว่ายังไม่มี <laughs> ให้เราได้ทำการเล่นเหมือนเดิมแล้วก็คล้ายๆ feeling เดียวกันกับเกมมาโดกานั่นเองไม่รู้ว่าจะต้องรออีกกี่สัปดาห์ถึงจะเปิด คิดว่าน่าจะยังไม่เปิดเร็วๆนี้แน่นอนเวอร์ชัน Steam เนาะรวมไปถึงตอนนี้ถ้าเกิดว่าสามารถเล่นใน LD Player ได้หรือว่าเล่นในโปรแกรมจำลองได้จะดีมากๆเลย ก็โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจ้านี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ